สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ นักข่าวพลเมืองยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง และแม้ว่าล่าสุดรัฐบาลจะประกาศเริ่มปล่อยน้ำให้เกษตรกรในบางพื้นที่ได้ทำการเกษตรแล้ว แต่สำหรับพื้นที่ที่ปลูกข้าวและทำการเกษตรมาก เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีดินดี และเป็นที่ราบลุ่มภาคกลางที่มีน้ำไม่เคยขาดอย่างจังหวัดสุพรรณบุรีแล้งหนักปีนี้กระทบต่อคนสุพรรณมากน้อยแค่ไหน และน้ำที่ไหลผ่านเมืองสุพรรณจะถูกจัดสรรอย่างไรในสภาวะแบบนี้ ติดตามกับนักข่าวพลเมือง C-reporters กลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิค่ะ
จากปัญหาภัยแล้ง จังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นหนึ่งในอีกหลายๆจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนที่ไหลผ่านกลางเมืองสุพรรณวันนี้ ก็ลดลงอย่างน่าเป็นห่วงค่ะ เราลัดเลาะไปตามคลองมะขามเฒ่า ตั้งแต่อำเภอดอนเจดีย์จนไปถึงอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรี ก็พบว่าปัญหาภัยแล้งได้คุกคามไปทั่ว ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ ฝนได้ทิ้งช่วงมานานกว่า สอง เดือนแล้ว ทำให้คลองที่นี่มีสภาพน้ำแห้งขอด
แต่ว่า มันสำคัญเรื่องน้ำเนี่ยวัวแบบมันไม่ไม่พอกินอ่ะ
นี่ทำยังไงคะ
ก็ต้องไล่ห้าแรงน้ำให้มันกินเรื่อยไป
อ๋อหาไปเรื่อยๆ
ครับ
อืมแล้วถ้าตอนนี้ถ้าฝนยังไม่ตกอีกอ่ะ คิด
มัน มันก็ต้องย้ายแบบย้ายตามน้ำเรื่อยไปอะ
แล้วปีนี้แล้งหนักไหม
แรงว่า ตามที่ผมเกิดมากับปีเนี้ยว่าแรงที่สุดอะ
เมื่อเดือนที่แล้วก็มีน้ำมานะคะ แต่มันมาแล้วมาไม่เยอะ เพราะว่าเขาเขาจะกำหนดว่าตรงนั้นตรงนี้วิทย์ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย ข้าวน่ะส่วนมากตายเป็นแบบเวิงแล้วอะค่ะ คือ ดินดินมันแห้งแล้วอะ มันมันไม่มีน้ำเลยบางที่ก็ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอีกประมาณสักครึ่งเดือน ประมาณครึ่งเดือนถ้าฝนไม่ตกนี่ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ผลผลิตข้าวกันแล้วค่ะ
ถัดจากตำบลไร่รถ เราก็มาถึงที่ตำบลพระพลาชัย ก็พบว่าที่นี่มีการสูบน้ำเพื่อไปผลิตน้ำประปาใช้ภายในตำบล ส่วนเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรนั้น เกษตรกรก็ยังต้องเผชิญปัญหาภัยแล้งกันต่อไปค่ะ
อ่ามาจากท่าม่วง
ท่าม่วงที่กาญจนบุรี
ของท่าม่วงอากาศกาญจนบุรีมันจะลงมาที่ของทิ้งน้ำจระเข้
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ใช้ลูกโป่งกันกันน้ำขึ้นมาตรงนี้อีกที
อ่าให้ลูกโป่งกันน้ำขึ้นมาที่นี่
อ่ากันน้ำมาที่ว่ามาศูนย์เนี่ย
แต่วันพรุ่งนี้เนี่ยคือที่นี่จะไม่มีไม่มีน้ำละเขาจะกันไปตรงไหนครับ
ตรงนี้ไม่มีทั้งหมดไม่มี เขาเปิดลงไปไปกรุงเทพอ่ะถ้าฝนไม่ลงอีกเดือนเนี้ย ยันสิ้นเดือนนี้ถ้าฝนไม่ลงเมืองกาญ
เมืองกาญก็ไปด้วย
ก็โอเคเหมือนกัน ทางนี้อาจจะไม่มีน้ำ
ถึงลำคลองจระเข้จะมีน้ำมากมาย เพราะผันน้ำมาจากจังหวัดกาญจนบุรี แต่คนที่นี่ก็มีสิทธิ์ใช้น้ำเพื่อการเกษตร เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ว่า
เนี่ยฝนก็ยังไม่ตก
เอ่อมาก่อนตั้งแต่สมัยก่อนรัชกาลที่หนึ่งก็มีมาแล้วมาทั้งหมดหกครั้งใช่ไหมครับผมก็เลยอยากรู้ว่ามาจากไหนมีถิ่นฐานเดิมและอยู่ที่ไหน
ฝนก็ยังไม่ตกไม่เคยแรงอย่างนี้เลยนะ วันนี้แรงมาก แล้วเขาก็ไม่ส่งน้ำให้แต่นี้ก็ ไม่ทำก็ไม่มีรายได้ทีนี้ก็ขาดรายได้จาก
เดิมนั้นเนี่ย นี่เรา ว่าเรื่องประวัติศาสตร์
เกษตรก็ทำ
ครับ
ก็นาก็ทำอื่นก็ไม่ได้ไม่มีน้ำ
ก็มีการสังคายนาสังเคราะห์มาล่าสุดเนี่ยก็คือสรุปว่า
ก็ทำได้แต่นาอย่างเดียว ทำถ้ามีน้ำก็ทำนาได้จะทำอื่นได้
ชาติพันธุ์ของไทยดำเนี่ย
การที่ชาวบ้านที่นี่ต้องใช้น้ำอย่างประหยัด เหตุเพราะต้องผันน้ำจากคลองจระเข้นี้ไปสู่แม่น้ำแม่กลอง เพื่อให้คนเมืองใหญ่ปลายน้ำในหลายๆจังหวัดมีน้ำดื่มน้ำใช้กันค่ะ นักข่าวพลเมือง กลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิ รายงาน
ข้อมูลจากเว็บไซต์ ไทย วอเตอร์ ดอท เน็ต ระบุว่าสภาพอ่างเก็บน้ำทั้งหมด มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่เพียง สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบหก ของปริมาณความจุอ่างเก็บน้ำทั้งประเทศ ซึ่งถือว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้ยังคงมีปริมาณน้ำน้อยนะคะ และหากว่าหลังจากนี้ปริมาณฝนยังคงตกลงมาน้อย และยังไม่สามารถกักเก็บน้ำได้เพียงพอ ปีหน้าทั้งภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม คนต่างจังหวัดและคนเมือง ยังคงต้องเตรียมการรับมือสถานการณ์ภัยแล้งเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในปีนี้ C-reporters เชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ บอกเล่าเรื่องราววิธีการประหยัดน้ำ หรือรายงานสถานการณ์น้ำใกล้ๆตัวของคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือติด แฮชแท็ก ThaiPBS Save the Water เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ